อึ๊บ อ๋อ โอ้หนูมาเฮ็ดไว้ดีเนาะ เอ้ย เอ้ย เอาได้มาเด้อ คุยแล้วบุญขึ้นมาเที่ยวหน้าบุญซื้อขึ้นมาให้เด้อ อ่าเป็นเงินของแม่ทวรัตน์เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละให้บุญซื้อมาให้เจ้ากินลองเบิ่ง อืม ห่มเย็น คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนน้องทายน้องไม้เพิ่นยามค่อยค่ำลงแลงมามีต้นไม้ บางเฮือนบางซ่านเย็นเนาะเด็กน้อยเด็กเล็กพากันนั่ง อ่าพักเซา เหมาะอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะเหมาะ อ่าเฮือนน้องทายน้องไม้เพิ่นนี่เหมาะกับการ ปลูกเฮือนอยู่นี่เนาะ อ่ามันมีห่มไม้ห่มตอกเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะพักเซาสะดวกสบาย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะสามกกสามเคย ในเวลาสี่โมงกว่าๆสี่โมงแลง แสงตะเวนก็อ่อนๆแน่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> สิมาแจ้งทางครอบครัวน้องทาน้องไม้เนาะ ว่า ทางเฮาสิได้ เริ่มลงมือเนาะจ้างสร้างมา ก่อห้องน้ำเนาะเริ่มค้นอุปกรณ์ มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยสิบอกทางน้องพ่อน้องไม้เนาะ ผ่านขุดห้องน้ำได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หัวสร้างอื่นทั้งลุงจันทร์ก็สิสั่งอุปกรณ์เป็นพวกดินบล็อก ทรายแห่และพี่น้องมาบาดนี้เนาะ ก็สิว่าจังได๋พวมทางมันแห้งนะเนาะถ้าว่าฝนตกมาเนี่ยสิยากอีกพี่น้องก็เลยอยาก อ่าพวมฝนบ่ตกเลยสั่งมาก่อนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยก่อนสิเข้ารับชมคลิปนี้ก่อนสิครับ เยี่ยมชมน้องท่าน้องไม้ทางวุนสารวัตรเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจเนาะ สำหรับ รับชมการติดตาม ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันตลอดมาเนาะก่อนขึ้นมาก็ได้ สร้างคอนเทนต์พี่น้องก็แสดง <laughs> ทั้งแม่น้องมิวเพิ่นได้โอ้ยเนาะ หาหาขนม หาเฮ็ดคือบ่าวแม็กตลาดตะลี่พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังมาแห้งคลิปเพิ่นช่วงนี้ก็ได้ ซื้อแน่ขอซื้อซอยขอซื้อซอยว่าซั่นโอ้ยทางแม่น้องนิวก็ลงทุนแสดงคักแน่เลยพี่น้องหิวน้องวินเนอร์ อ่าปิ้นลงข่วงลงข่วงเลยโอ้ยเห็นแล้วก็บาปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ก็ได้คลิปหมื่นแล้วพี่น้องเลยเนาะทะลุหมื่นแล้วโอ้ยเนาะดีมุกดีใจเนาะขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะส่วนนี้ก็ เอ่อ ยังบ่คอยไปทางใดแน่พี่น้องมาเฮ็ดเวียกทางเฮือนของทางมาจังสิ เอ่อ ไปหาสอกเคสอื่นต่างๆเนาะ อ่าเพื่อ คนที่ยังบ่ได้เคยได้การช่วยเหลือ ทางเฮาก็สิได้ไปหา ซอกเบิ่งเนาะแต่ละหมู่บ้านเนาะว่าครอบครัวใดแน่ยังขาดแคลนสุดๆพี่น้องเอ้ยที่ว่ายัง เอ่อ ยังบ่พ้นความทุกข์ความยากลำบากนะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังมีหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าคนเฮาก็ต้องรู้จัก ทำมาหากินแน่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่เฮาก็ต้องเบิ่งไปนำ เนาะซอยได้ก็ซอยกันไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะเนาะ อ่าเห็นแล้วก็อีต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทางพี่ชาลีเชงเนาะตอนนี้พี่ชาลีเชงเพิ่นก็ หามีอาการ เป็นไข้อีกแล้วพี่น้องอ้ายเพิ่นก็ได้เนาะ อาบุญก็เป็นห่วงเราอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าล่าสุดก็ส่งหาอ้ายเราอยู่ว่าโอ้อ้ายก็เป็นไข้แล้วช่วงนี้เนาะ อ่าบ่ค่อย สบายปานใด ได้ยินคำนี้แล้วบุญก็คิดฮอดหรือว่าอีต้นลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็ขอให้อ้าย เซาไวๆได้เด้อเนาะหายป่วยหายเจ็บหายไข้ไวเนาะอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขอ้ายเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้เด้ออ้ายชาลีเชงเด้อมื้อนี้ท่านน้องก็สิมา อ่าบอกสร้างเพิ่นเนาะขุดห้องน้ำ เฮ็ดบ่อนใดหรือว่าจังใดเดี๋ยวติดตามชมเบิ่งนำกันเนาะสำหรับครอบครัวน้องมาและน้องทายพี่น้องเอ้ย ไปไปเยี่ยมไปยามน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
สวัสดีหมดผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทุกคนทาง
สบ
ลุงพาลิเซงหายไวๆเด้อเป็นไข้เด้อทางละบ่าว
เลย
บ่ได้เด้อ
อ่ะเนาะน้องทายน้องไม้พี่น้องเป็นจังไดลูกหลานสบายดีอยู่บ่
โดยสบายดีอยู่
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ
โดย
อืม
ละบ่าวว่าว่าบ่ได้มาเห็นฮอด
คิดฮอดเนาะ
โดย
โอ้ยขึ้นมารอบนี้ก็ สิมาดำเนินการเรื่องห้องน้ำให้เจ้าเด้อ
โดย
อ่าให้เจ้ามีห้องน้ำห้องในเนาะ ทางวุ้นก็มีงบค่าสร้างเนาะทางบ่าวจันหรือว่าลุงจันก็มีงบ อ่าซื้ออุปกรณ์กับบ่าวบุญวันป่าเนาะรวบรวมกันสมทบทางผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเพื่ออยากสร้างห้องน้ำเจ้าให้มันสำเร็จเนาะแล้วจากห้องน้ำแล้วก็ซุมอ้ายก็
โดย
สิได้ไป หาช่วยเหลือทางอื่นแหน่เนาะ
โดย
เพราะว่าทางครอบครัวน้องก็ถือว่า ทางทีมงานเราหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ช่วยเข้ามา โอ้ เนาะโอเคแล้วเนาะ
โดย
มีแต่แต่นี้ต่อไปก็ทางน้องก็ พยายามเนาะ เลี้ยงครอบครัววิถีชีวิตตัวเองหั้นแหละเนาะ
โดย
การเป็นอยู่ให้มัน เฮ็ดจั่งใดเราสิอยู่ อ่ากุ้มครอบครัวเนาะน้องเนาะ
โดยดีใจแหละที่ได้ห้องน้ำ
อืม อืม เพราะว่าน้องก็เป็นผู้ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะอ่าห้องน้ำห้องในก็จะอยู่จั่งใดมีแต่ว่าพากันขนแล้วบัดนี้เนาะฟืนฟีนนั่นแหล้วเนาะ
โดย โดย
ไหวบ่มื้อนี้น้องไหวบ่
ไว้
มื้อนี้เฮ็ดเวียกหยังแหน่ล่ะมื้อนี้
มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เฮ็ดดอง
อืม อืมฮะ
เฮ็ดดองวะ
อ๋อเฮ็ดดองหน่อไม้
โดยมื้ออื่นก็คือกัน
เนาะ อ่าทางนำบ่าวว่าอืมสิมารอบนี้ประมาณวันสิบสี่ สิบห้า สิบหกวันที่สิบเจ็ดน่าจะเดินทางกลับ
โดย
ให้คือว่าให้น้องหาอันให้อ้ายนี่เด้อ
โดย
เดี๋ยวอ้ายสิให้สิซื้อซอยข่า
หาหน่อไม้แน่
เอาหัวข่ามาให้น้าบ่าวหน่อยเด้อ
โดยมื้ออื่นว่าไปเอาหัวข่าแหน่ว่าไปขาย
บัดนี้ เราหามาไว้มันสิบ่มันสิบ่เสียบ่มาแช่น้ำไว้เนาะ
บ่ โดยว่าสิขายว่ามื้ออื่นแม่ไปมื้ออื่นว่าสี่โมงก็ไป
อืม อืมๆๆอืม
ไปว่าสี่คนไปหาหน่อไม้ก่อนแต่มื้ออื่น
อืมอืมอืมๆหามาได้หลายแฮ่งดีให้ผู้ที่ซื้อซอยเด้อข่าก็เด้อฮะ
แม่น
ข่าเนาะ
สิหาเอาให้หลาย
อืม
บ่ได้เอาเงินก็ได้
บ่น้าบ่าวสิให้เจ้าไปหาก็เมื่อยพอแรงแหละเนาะ
บ่ดอกเฮาก็ดีใจแหละแล้วบ่าวอยากได้
อืมอือๆ
ไปเอาให้อยู่ในป่าหลายว่ามื้ออื่นก็คือกันไปเอานั่นมื้ออื่น
อืม
ไปขาย
อืม
บ่ได้ได้หลายหน่อไม้หมดหมู่ไปหาแล้วได้สี่ถุงเอาแม่นอยู่ในตารางนั่น
อืม อืมๆๆเอาเดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนเฮ็ดห้องน้ำก่อนบ่อนใดช่วยจะเฮ็ดเนาะ
โดย
เอาล่ะขนมไปฝากให้ทาง
ขอบใจเด้อ
น้องๆเจ้าเด้อไปไปถามพ่อเจ้าพ่อเจ้าสิเฮ็ดบ่อนใดห้องน้ำเนาะอืมบ่อนใดเฮ็ดห้องน้ำบ่อนใดเฮ็ดห้องครัวเนาะ
โดย
ถามเบิ่งทางพ่อเจ้าก่อนพร้อมแล้วก็พากันขุดกันง่ายแล้วบัดเนาะสบายดีพ่อน้องไม้
สบายดี
เออว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้อ้ายคิดว่าบ่อนใดเหมาะ
เหมาะก็เฮ็ดอยู่บ่นี้แหละเหมาะ
บ่อนนี้บ่
เหมาะสมโดย
อืม
แล้วก็ไปตัดตัดนี่แหละก็อันนั้นแหละให้แบบยกตูบนี่ไว้วันนั้นแหละ
ก็เบิ่งในเด้อเด้อดอกแหละโอ้นะ
อืมยกตูไปอยู่พุ่นเนาะ
โดยแล้วก็จะยืมจากเขาจนมาทันเมือง
อ่า จักไผ
จากอันดองนั่นเด้
อืม
ดอง
ฮะ
อืมอืม
จากจากลาวนี่บ่กล้ายืม
ห้องน้ำบ่กล้ายืมบ่
โดย
อืม
บ่กล้ายืม
อืมนี่แหละพากันเคลียร์พื้นที่นั่นแหล้วเนาะไม้ฟืนไม้หยังนั่นแหละ
หืม
ให้มื้ออื่นมาจั่งค่อยเฮ็ดตัวนี้เนาะ
มือ
อ่า
มือนั่นแหละแล้วก็นี่มื้อนี้เขาก็ยืมจากเขาก็ตัดตัดก็โจมเอาโจมอยู่ภาคนั้นนั่น
อืม อืม
อ่าก็ตั้งอยู่นั่นเลย
อืม กันหมดฟืนนี่ป้าใช้ฟืนนี่เนาะ
พื้นนี่แกไว้อยู่บนนั้นพุ่นแหละ มันสบายอยู่
อืม อ่าอ่า คนไปปลาบอลพุ่นเนาะ
แม่น
เออเล็กหน่อยมีแต่ให้น้องมาน้องพายเคลียร์พื้นที่เนาะ
แม่น
พวกธงยงธงยางอย่างเงี้ยออกเบิดเนาะ
แม่น
อ่าพื้นที่นี่ก็ไปเยี่ยมมือพุ่น ขอเฮ็ดไป
ถ่ายไหมถ่ายเธอเอาเรื่องเนี่ยโอ้ย
เออ อืม
ไปโดโลโตจาตโต
อืม
เอาจาเราเคลียร์กันกี่กู
เคลียร์เบิ่ง
ก็ตอนไหนน่ะพูดไหนพบเมียก็คืออืม
เอาไม้ห้องก็ได้เนาะไม้อันนี้เนาะ
โดยก็ห้องเอา
อืม
คนนั้นก็ห้องเอา
อืม
โอ้มักลำไยอยู่
<laughs> อืม น้องไทยสบายดี เอ้พี่น้องเอ้ย อ่า อืม แค่เบิ่งพื้นที่พี่น้องครับ พรว่าเสียอยู่นี่ บัดคุ้มไอ้คิดว่าสิคุบบ่อนไหนคุ้มเนี่ย
พูดบนนั้นเลยแหละบน
ฮะ
กลางนั่นแหละ
บ่อนกลางกันเลย
โดย
ห้องน้ำก็ตั้งอยู่พี่เนาะ
แม่น
อืมก็อยู่นี่เลยห้องน้ำเนาะ
โดย
คุ้มอยู่นี่เนาะ
คุมอยู่นี่
อืม ห้องน้ำนี่หันมาพี่เลยเนาะ
แม่น
หันหน้าเขาเฮือนเนาะ
โดย
อืม
อายุคิดเย็ดบนนั้นกะ มันกะเวลามันเรือกะเหม็นเน่า
อืม
อยู่บนนั้นกะตึกหน้าบ้านอันนี้หลังบ้านใครอยู่ดอก
เนาะเนาะ อืม ลองเบิ่งพวกไม้พวกไม้ก็เบิ่งตัวใดมันใช้ได้ก็มาใช้เนาะ
โดย
เฮ็ดข้าวไม้ใหญ่นี่เฮ็ดคานเทิงมันจังอยู่ได้หลายปี
แม่น
ข้าวไปหยังหั้นนะ
ถ่ายเอ้ย
อืม เฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังมา อันนี้เนาะอืม
ถ่าย
อืมอืม อืมมาเลี้ยงไว้นี่ก่อนลูกเอ้ย เออ เฮ็ดมือเล็กน้อยๆไป ตัวใหญ่หลายก็หามสองคนเอาเด้อ
โดย
อืม
มันเบาแล้วมันแห้ง
อืม คอยเก็บไป มันก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย อืม ไม้เนื้อแข็งหรือไม้เนาะ
โดย
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเสาหลักหัวคักได้เนาะ ให้หลักหัวแข็งอยู่ได้นี่ อืม
ถ้าตีกันหน่อย ตีตี
ซอยกัน
โอ้ดูสิ
ดึงออก อืม ฮึบ
ตึง
ฮึบ อืม
ที่เอาเกียง
ดึง ขอได้นำหนีบมือกันเด้อ อืม
ลูกชุดตัว
อืม เก่งขนาดพี่น้องน้อง ทายเพิ่นน้องไม้เพิ่นนี่ อืม นี่แหละห้องน้ำก็คือพี่น้องในบ้านจะมาในไหนเนาะอยู่เนาะ อ่า เป็นตามความเหมาะสมของ ทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะ อยากเฮ็ดบ่อนนี้ก็เฮ็ดบ่อนนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะ ถ้าว่าเสียอยู่ลุ่มไปมันก็ มันลุ่มพี่น้องในเวลาน้ำไหลมาก็ เปื้อนอีกเนาะ อืม ปึ๊บ อืม <coughs> เออ ว่า บ่บุญมาเนี่ยเมื่อยอีกแล้วว่าซั่นฮะ
จักเม็ด
พอลงไปบ่ประมาณสามท่อสี่ท่อแหล้ว
ท่อประมาณสองเมตร
อืม
บ่ฮอดเนาะ ท่อนั้นก็
ท่อหนึ่งแปดสิบ
แปดสิบ สองเมตรปลายแปดสิบ
แปดสิบ
ไทยบ่อแต่คือบ่อบ่บ่ตระ
ประมาณนั้นแหละท่วมหัวเฮานี่แหละ ก็ว่าท่วมหัวเฮานี่แหละ เลิกเท่าใดแฮงดี
นะ
<laughs> มันก็บ่เต็มง่ายเนาะ
มันบ่เป็นงานจะย่านมันก็เลิก ลายโพดระวังสามเมตรนี่ว่าฮอดน้ำเลย
อืม ฮอดน้ำอืม เอาซ้ำเมตรแปดสิบโอเคแล้วเมตรแปดสิบสองเมตรประมาณนี้แหละใครจะดอกดินคือสิอ่อนอยู่เนาะ บ่คือดินเฮือนน้องน้ำเนาะ ลูกน้ำพอเราขุดต้นน่ะป๊าด ดินดาน
ขุดขุดแบบนี้เลยว่าขุดอ้อม
ขุดอ้อมแล้ว
อ้อมบ่อย่าไปขุดแบบนี้
เมื่อได้ออกแต่ตีคือเลย
ไปไปเฮ็ด
ขุดแบบ ที่แจมนี่
บ่บ่ ขุดเป็นวงนั่นแหละ เพราะว่าห้องน้ำเป็นวงเด้ท่อมันน่ะ ท่อมันเป็นวงเด้
ถ่ายบ่อคือบ่อตะกี้ตอนชิชิครั้งนี้นะ
ปึ๊บ <laughs>
ดอก
น้องไม้บอกโอ้ยบาบุญมายามใดได้เมื่อยยามนั้นเลยว่าซั่นเนาะ
บ่
อ่าอดเอาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าเราบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้เนาะ อืม ปึ๊บ อืม คอยซอยกันเนาะคนเล็กคนน้อย เมื่อยก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ย อืม
หน้าท่อนะประมาณแปดสิบบ่หรือว่าเมตร
ความกว้างนะบ่
โดย
นี่ไปวัดวัดเอาของห้องน้ำไม่ได้มันมีฝามันอยู่หันบ่
บ่มีฝามัน
ฮะ เพื่อนห้องน้ำเพิ่นถมบ่เลยบ่
กระทบเลย กระทบก็ก็เลย
สองไหน
วัดไปเลย
อืม มัน
ขุดกันเมตรหนึ่งเนาะ
อืม
ขุดเมตรหนึ่ง
อันหนึ่งกว้างไว้และเพื่อเฮาทอลงเนาะ
แม่น
อ่าแล้วก็เพื่อเฮาถม
แต่ทำไอ้ก็คือคือไอ้ตัวไหน
มันเม็ดหนึ่งแหละ
เมตรหนึ่ง
ไม่ดี
อืม
ตอนเราขุดอยู่อยู่เฮือนมันเป็น
อืม เม็ดหนึ่ง
นี่เดี๋ยวไปคิดเนี่ยเออแล้วแล้วมัน
อืม
อยู่งานนี้
ฮะ
เออไปเฮ็ดงานฉีดยาฉีดทายาทายาเขา
เจ้าบ่ เจ้าบ่
แม่นฮับแล้ว
มื้อใดไปบัดนี้
มือ
เออมื้ออื่น
แม่น
อืม
บอกเขาอีก
เออ
บอกเขาอีกตอนแรก
เออ
ไว้เขาเวียน
เอา
ไปซื้อของเครื่องแล้ว
ลุงพี่
เออ
โจะจะโดนตุน ไม่อีตีเดี๋ยวตะกี้แล้วน่าเจาะเคยสั่ง
อึบ หมุนไป อึบ
เอาเดินลินายแต่เปาเนี่ยไอแต่เปาเนี่ยเดี๋ยวเดียวเอาเลย
อึบ อึบ
เอาเลย
เซตหมา อืม ระวังขี้เข็บเด้อ
เฮ้ยปูทางหน่อย
มันงอดตอดได้
เอาไว้เลย ไว้เถอะไว้เถอะ เอาเถอะ
เด้อ อืม อืม
เอา เอากู ตามจวกแล้ว
ปล่อยน้อง หามเอาไปยังมันไง ฮึบอุ้ย <laughs> อืม
เอาละต่อไป
ลองได้ ทำไว้ครับ ฮึบ โอ้ดีใจเมื่อเห็นลักหัวนี่เนาะ ฮึบ
ตัวเราตะการเลย
ฮึบ อันนี้จักตัดเนาะ
แม่น
เอ๊บ
โอ้นายเอกนายยงให้นายแต่เป้านี่
อืม เจ็บแอวไว้ลูกเอ้ย คอยเอาเธอหน่อยก็ได้
อ๋อ
อืม
ก็ไม่หมดเดือน
จิ๊บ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  เอ๊บ
ไอ้หมุดไหนรัวแค่นั้น
ไปเด้อ เอ๊บ จุบ เอ๊บ โอ้
ที่เถอะนี่
เดี๋ยวส่งต่อ อืม เอ๊บ อืม เมื่อบ่ลูก
เมื่อยอยู่
อืม เอาพี่ลงมา
เอาทัน
มาท้ายพี่ จับกล้องอาวุธมาจับอยู่นี่เด้อ จับอยู่นี่เด้อ
ว้าก็เปื้อคือ
นี่เด้อ ซอยหนึ่งมาเลย นี่ อ่ะ
เราเอาเก่งกันหรือเราเอา
นี่ เก่งเก่งอยู่แล้วอ่ะนะ อืม เจ็บเอวสูงว่าแหงโง่ได้ไม่ได้เลย อืม เอาซะ เออเออเออ มาเย็นมา อืมเอาพี่ตะกล้องมาอยู่พี่
นี่
ยืนอยู่หันเด้อเออ เออ
เกือบ
เอาปิ้งไปเลย
ระวังเด้อระวังจะยังถึกตีนระวังใช่ไหม
อ๋อ เออ
อ๋อ
ตัวใหญ่นี่เนาะ มา โป้งไว้
ตัวนี้เบ้า ตัวนี้แหละหนัก
อืม
มีตัวนี้หนักเลย
น้อยนะ มา นักบอตัวนี้
แม่น
จะเอาเขาเพ่งตัวเอาเขา
เข้า
ผู้เดียวนี่
โดย ตัวนี้ห้าหมดเขา
อืม เดี๋ยวก็เพจผู้เดียว
เขามือนั่นมือก็พ้นตกนั่นแหละ
เพจผู้เดียว ก็โอ้ยใจ
แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้แห้งยังหนักอยู่
อืม
ตอนนี้มันแห้งแล้ว
โอ้ยหมูมาเฮ็ดห้างใช่แล้วบ่ หึ
นายต้องลองเบียร์
เอาก่อนเก้า
นายลองเบียร์
เมื่อยวะ
แม่
ค่อยๆเฮ็ด โอ้ เวลาเคลียร์พื้นที่ไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าวุ้นก็ยังบ่โทรหาสร้างอยู่เพราะว่าสร้างเราก็บอกอยู่ขึ้นมาตอนแรกก็โทรบอก ที่จริงเวียกมันเวียกผู้ชายเด้พี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ด ได้เฉย อืมพักผ่อนก่อน เนาะคอยเฮ็ดไป นะอย่าเฮ็ดเอง ฟืนนี่ไผเป็นคนไปเอา
พืชตัวนี้บ่เฮาแน่แม่เฮาแก่ตัวรถห้าง
อืม
ตัวใหญ่แก่รถที่ห้างแบกมาได้แม่น
บ่ อืมแกมาทีเล็กทีน้อยนี่บ่
โดย
ไหนคือหวังไหน ทางนู้น
หนูอะบ่
นี่ทาง
โอ้หนูน่ะมาเฮ็ดไว้อีหลีเนาะ เอ้อ เอ้อ อู้
ถึงแล้ว
ลูกทรงขาด
เดี๋ยวบ้างเลย ไหน
หมดแล้วเนี่ย
เมื่อยเติบเนาะ
จามระบาวแห้งเลย
ฮึบ เออโอเค
หมดแล้ว
อู้เจ็บคอด้วยบาดนี่คอตัวนี้เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้เลือดลั่งพี่น้องเอ้ย
ละบ่าวแกงแห้งอะลิ
ตัว ฮะ
ละบ่าว
แข็งแห้งบ่
แม่นกามก็ ใหญ่
เจ้าเขาใหญ่อีกอู้
แม่น ละบ่าวมือนี้ขึ้นมือนี้ก็ล่อ
โอ้ ย่องเพิ่นเฮ้ยหมอนี่
แม่น
โอ้ยพี่พี่ยางมาหาแม่สิมา เห็นมือยังไงพอเราตัดออกมา อืม ยัง ฮะ
ตะบาวบอกกระปึกเอง
มันยังตะบืน ฮะ ทับไม้เนี่ยบ่
แม่น
อืม เอา ไหนบ่เบิ่งเบิ่งเอาเอาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น่ะมาดิ
เอานี่ออกก่อน เอาเนี่ยมาเด้อ
เอาเด้อถึงระบาวจังหน่อย อ๋อตัวนี้
เพิ่งระบาดสิดึงออก นี่บอกตัว นี่บอกคาน อืม
ได้แล้วระบาว
สบายแกป่วย
เออแกขวดมาขาย อืม ใช่ละแม่เจ้าเนาะ อันน่ะบบุญสั่งยาให้นะเด้อ แม่น้องไม้บบุญสั่งยาดีกระเพาะมาให้แล้ว อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าดายาดีกระเพาะมาเด้อ
เตะตะตะเตะโดยดอก
ยาบ่แม่นเป็นเม็ดเด้เป็นยาต้ม อ่าบุญสั่งมาแต่ผู้ แต่เนื้อสุดผู้ แต่
อ่ะ
เอ่ออิหยังเกาะ หมู่บ้านเผาต้องเรืองที่ว่าทางเบาเตียงยังไปถ่ายทำตอนนั้นนะ สั่งมาให้มันดีกระเพาะอักเสบ ดีลำไส้ ดี เอ่อ เนื้อเกาะทางทรงเบาหวาน อ่าหลายอย่างรองขาว รองขาวก็ดี อ่า เพราะว่าหลายอย่างนั่นแหละเนาะ สรรพคุณของเพิ่นนะนะ บุญสั่งมาให้แล้ว อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเครื่องมาฮอดคุยแล้วบุญขึ้นมาเที่ยวหน้าบุญซื้อขึ้นมาให้เด้อ อ่าเป็นเงินของแม่ทวรัตน์เพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละให้บุญซื้อมาให้เจ้ากินลองเบิ่ง เนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าธงหนึ่งมีจักซอง แต่ว่าฮู้แต่ว่าธงหนึ่งธงละแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นเหรอ
อ่า บุญก็สิลองซื้อมากินบุญเองแน่ซื้อให้เจ้านำแน่
อวิทอาเยอะป่ะ
แล้วก็บุญสั่งมาหาธงพี่น้องเอ้ยธงละแสนห้าแสนเนาะเป็นเงินของแม่ทวรัตน์เพิ่นฝากมาให้บุญซื้อแล้วก็ซื้อให้แม่น้องวินำแน่เนาะ แล้วก็ ลองให้แม่ตุ้ยเพิ่นกินนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเฮาจะได้ฝากขอบใจทางแม่ทวรัตน์เพิ่นเด้อเพิ่นซื้อยามาให้เด้อ อ่าขอบใจแม่เพิ่นแน่ขอบใจเด้อแม่ทวรัตน์เด้อ
ใจใจเด้อมันรักเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
เออ เออ
เป็น
โดย <laughs> โดย
ให้ ไปชิ
อ่า
มันยืน
โดย
เรียน
โดยสาธุเนาะ อ่าเป็นได้แค่นี้แหละบ่
ใครและ
ยังเมื่อยอยู่บ่ เมื่อยอยู่เนาะค่อยๆเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดเวียกหนักหลายเด้อ อ่ากินข้าวกันให้ตรงเวลาเนี่ยเด้อ อ่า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  อ่า ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะมาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายซอยทางน้องไม้เพิ่นเคลียร์พื้นที่แล้วก็ให้ทางพ่อน้องไม้มื้ออื่นยกตูบมาอยู่ไว้พี่แล้วก็พากันขุดห้องน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะให้สร้างเพิ่นมาเริ่มก่อเลย อ่าทั้งเพิ่นก็ขุดน้องก็ก่อ พ่อเพิ่นก็ขุดนำแน่เนาะช่วยๆกันพี่น้องเอ้ยประหยัดค่างบประมาณนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บ่ว่าจะเอาเงินส่วนอ่าค่าจ้างขุดก็ยังไปซื้ออุปกรณ์มาให้พ่อแน่พอพอมันยังเฮ็ดได้อยู่เนาะเป็นผู้ชายที่ยังแข็งแกร่งอยู่ช่วยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแม่นบ่น้องมาเนาะ
นี่
อ่าช่วยกันขุดก็พอเด้อ
โดย
ให้พอลงพักกันคอยเมื่อยก็พักผ่อน อ่าสามมื้อมันสิบ่แล้วบ่สามสี่มื้อเนาะขุดห้องน้ำ
ยังบ่ฮู้คือกัน
อืมๆลองคอยเฮ็ดไปหั้นแหละเนาะ
มื้ออื่นว่า
โดย
มื้ออื่นแหละพอก็สิขุดมันเอามื้ออื่นว่าไปหาหน่อไม้ไปตลาด
อืมๆ อ่าๆโอเคโอเคหาซะเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเนาะลาพี่และน้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเลยเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
ไปขาย